ไอ้เหลืองหางขาวโยน ออกมาแล้วเว้ยกบเขียดจิ้งหรีด
แข้งขวาชิงชันจ่อมาอย่าสะโดย
เร็วแล้วห้วยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ1 2งานเข้านะพวกเราออกมาแล้วเว้ย ลูกแม่ประดูปล่อยหางออกมาแล้ว ลวกใน ลวกใน ลวกในไอ้เหลืองหางขาว ไอ้เหลืองหางขาวโยน
เอาชิงชันเอา ทิพ แข่งซ้าย แม่ไม่ค่อยแพ้ใครเลยครับเจ้าชิงชันนี่ แม่น้ำเงินนี่ศักดิ์แสงนี้นี่มวยบัตรครับแกะจอมา เจอจอมาพิษณุโลก อยู่ที่หัวใจ ทิพ แข่งซ้ายกับเจ้าพิภพ ไปชิงชัน โอ้โหเจ้าพิภพเอา หักมาอย่ายุบอย่าบดนะเอาขวางแล้วชิงชันขวางแล้วเอาแต่คิดว่าแหนก็ต่อกันไปครับ แต่ทีมงานลูกพ่อบ่อทองนี่สู้ทุกตัวครับชิงชัน เดี๋ยวนี้นักมวยพิโลกนี่ทยอยมาอยู่กับเอ้า แม่ฝ่ายเวทียังไงช่วยเช็ดด้วย หมดคู่นี้หมดคู่นี้เจ้าหน้าที่เวที ยับ แข่งขวา แข่งขวาเอาชิงชัน มันจะปานใดเลย จ่อมา แข้งขวาชิงชันจ่อมาเอาอย่าสะโดย ว่าจังหวะตีกันจับครับต้องนับครับตามกติกา เอามา เดี๋ยวว่ากันตาม
โดนแสงสองแรงบวกนะครับทางด้านของ เจ้าชิงชัน จังหวะไปลื่นแล้วก็โดนเตะเข้าตะพานไปอีก แล้วก็โดนกระจับอีก อย่างว่าครับก่อนครับกรณีโดนกระจับนี่ให้ ยกที่สองครับ ชิงชัน ชิงชัน จอมพิภพ ตี โอ้ มาแบบแนวขวางหน้าอีกแล้วครับ ชิงชันลูกพ่อบ่อทองมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าดีเด้งตีกองพิภพ เบ็ดเบ็ดเอาตีตี อ้าวขวางล้ม อะไรที่ว่าแน่ๆอะไรที่ว่ากินแง่แง่วันนี้ครับวัดหนองไก่ไม่ได้มันอย่างที่คิด ขวางอีกซ้ายตีเสียบในล็อกสะพายแล่ง ตี ขวางอีก ขวางอีกกดอีกโอ้โหกดสวยกดงามจริงๆงามไส้จริงๆเอาแล้วครับชิงชัน ลูกพ่อบอทองมวยจากเต็งสำนักของป๋าแดงน้องเดียว แข้งคืนแข้ง โอ้โหกว้างเลยครับก้องพิภพ สอแสนเดียวโดนเตะขาล่อน อย่างนี้ก็ต้องรีบจัดสิครับจัดแล้วครับ ต้องจัดหนักจัดเต็ม ทีบ กรรมการสับ ยับเดิน เยอะเจาะขาหน้า ก้องพิภพ เขี่ยหน้าเขี่ยซ้ายขวาถึงไม่ถึงครับ ชิงชันลวกในก้องพิภพ เอาตี แยกแยก วันนี้เรายังจับทรงก้องพิภพไม่ได้นะครับว่าจะไปทรงไหนครับ จังหวะโดนจับอ้าวเสียทำลายจังหวะได้ครับก้องพิภพ เดิน ไม่ถึงกับขวาไม่โดน โอ้โหคิดช้าไม่ได้ครับก้องธนากรพิภพนี่แกลูกเลาะลูกเล็มแกไปได้เรื่อยครับ เจ้าชิงชัน ลวกใน ตั้งกำแพง โอ้คิดช้าทำช้า
มา หนึ่งนับละช่างเดียวเอายังไงชิงชัน มาดูทรงครับ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ครับ มาแต่จังหวะของเจ้าชิงชันไปโดนหนึ่งนับครับทำอะไรต้องรีบทำเลย คิดช้าทำช้าไม่ได้อะ จับล็อก ต้องบดให้บดให้ยุบไม่ได้ รูดมา กดลงมาครับตี เสียบเอาเฮ้ยว่าเอาโหกดคอลงมา จับล็อกวาง เจ้าพิภพเอาชิงชันเจ้าพิภพชิงชัน ชิงชันชิงชันเอามา แข้งขวาชิงชันมา อย่ายุบอย่าบดนะจอมพิภพชิงชันมาเร็ว รออะไรแข้งขวาเอา ก็ไม่เท่าไหร่นะ เร็ว จิ้มขวาไม่ถึง มาคิดช้าทำช้าไม่ได้ครับจับกดมา ขวางมา เอา เร็ว ตบแต่ยังไม่ตีครับ3 นาทีเต็ม จับล็อกกดขวาง ไอ้ชิงชันจอพิภพ มา เร็ว รออะไรใครขวาจอพิภพกวางพิภพเตะได้เตะไป ขวา มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารุกช้านะ เร็ว จ่อมา ตีซ้ายขวากดมาเฮ้ย เฮ้ย หมดไม่หมดยกไม่ยุบครับ3 นาทีเต็มยกที่3ขวางมา ซ้ายบน ขยับ รอไม่ได้ครับเดินเดินเดินเอาแยบแยบหนีมาวนมา อย่าส่องเลเซอร์นักมวยครับซ้ายกับขวา ต่อยขวา ใครจะหมดก่อนขวามาชิงชันไม่ถึงซ้ายมาไม่ถึงเอาใกล้ๆจ่อมา ซ้ายจอพิภพ เอา โดนไปจิ้มซ้ายอีกเอา ว่าอาการไม่ค่อยจะดีครับซ้ายมา มาล็อกมาตีซ้ายกดมา เอากดมาตีซ้ายเอา เสียบซ้ายเอาอย่านะอย่านะเอา หมดยก3ครับ
นะยกสี่ครับ ชิงชัน ชิงชัน จอมพิภพ พิภพมัจจุราช รวบในชิงชันตีซ้าย ชิงชันตีขวาเสียบซ้าย ตีซ้ายตีขวาตีขวา ก็ตีได้นะครับชิงชัน ลูกพ่อบอทอง จอมพิภพชิงชัน จอมพิภพชิงชันเจม ไปครับเดินเปิดเกมต่ออ้าวลื่นอีก เจมจอมพิภพ ชิงชัน จิ้มซ้ายจอมพิภพชิงชัน ขยับเข้ามาจอมพิภพขวางขวาง แยก ได้ขวางกับแต่ไม่ตี3 นาทีขวาเจาะ คืน เข้ารวบในล็อกตีดึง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 ตีชึก ขวางหน้า มันหลุดมือไปอีกครับเอาขวาอีกทีหนึ่งซ้ายเจาะจิ้มซ้ายรวบในล็อกคือเชิดเอาหนึ่งคืน หลุดมือ เดินชิงชันเอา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 ชิงชันเฮ้ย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 เหวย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 เอาละเว้ย ออกมาละเว้ย ลูกแม่ประดูปล่อยหางออกมาแล้ว รวบใน รวบใน รวบในไอ้เหลืองหางขาว ไอ้เหลืองหางขาวโยน ออกมาแล้วเว้ยกบเขียดจิ้งหรีดจิ้งใดหลบหน่อยครับ เรือยาวใหญ่พิโลกมาแล้วจ้า เร็วเร็ว ห้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ หนึ่ง สอง งานเข้านะพวกเรา งานเข้านะพี่น้อง ไอ้ทิด เรือยาวใหญ่ปล่อยหางมาจากจุดสตาร์ทแล้วเว้ย เอาละเว้ย เอาละเว้ย เข้าเส้นชัย จบข่าวเลย เรือยาวใหญ่เมืองสองแควเข้าเส้นชัย หมดเลย